สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับเราอยู่กันในช่องน้องมะนำตัวกลมสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กันในเกม MIR4 นั่นเองครับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับนั่นก็คือ4เหตุผลทำไมต้องหาแร่โลหะทมิฬรู้ก่อนอาจทำเงินได้นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับแร่โลหะใช้เยอะมากครับเรียกได้ว่าแทบไม่พอใช้จึงทำให้เป็นที่ต้องการของตลาดมากนั่นเองไปดู4เหตุผลว่าทำไมเราต้องหาแร่โลหะทมิฬกันนะครับไป ข้อที่1นะครับการตีบวกอาวุธชุดเกราะนะครับในส่วนของการตีบวกอาวุธชุดเกราะเนี่ยเราจะใช้โลหะทมิฬด้วยเห็นไหมตรงนี้ยิ่งระดับสีสูงนะครับมันก็จะใช้โลหะทมิฬมากขึ้นอย่างในสีเขียวมันใช้ 1,000 ถ้าไปสีขาวล่ะใช้ 500 นะครับส่วนสีฟ้าน่าจะประมาณ 1,500 ไม่ก็ 2,000 นะอันนี้ผมยังไม่เคยลองนะครับข้อที่2นะครับการระบุคุณสมบัตินะครับหรือการเสริมออปชั่น แน่นอนครับว่าการตีบวกอาวุธหรือชุดเกราะเนี่ยคงไม่เพียงพอต่อการทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับจึงมีระบบระบุคุณสมบัติหรือว่าการทำออปชั่นเสริมเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ เห็นไหมว่าเราจะใช้โลหะทมิฬด้วยนะครับยิ่งระดับสีสูงขึ้นนะครับก็ยิ่งใช้โลหะทมิฬมากขึ้นนะเราสามารถตรวจสอบออปชั่นได้ตรงนี้ครับตรงข้อมูลตรวจสอบด้านล่างนะกดเข้าไปนะครับมันก็จะมีสุ่มออฟมาตามนี้เลยนะครับผมต่อไปข้อที่3นะครับซื้อไอเทมในร้านค้าแร่โลหะสามารถซื้อของจำเป็นได้หลายอย่างเช่นวัสดุทำไอเทมสีฟ้าเป็นต้นนะครับ ตรงนี้เลยนะลูกตาชั้นดีที่มีจิตใจแห่งปีศาจนะครับอันนี้สามารถเอาไป craft เป็นสีฟ้าแล้วก็ทำไอเทมสีฟ้าได้นั่นเองนะครับโดยอัตราเนี่ยอยู่ที่ 1,000 โลหะต่อ 1 ก้อนนั่นเองนะครับข้อที่4นะครับหรือว่าข้อสุดท้ายนะการเทรดโลหะกับค่าเงินดาโก้นะครับซึ่งเงื่อนไขนี้เราจะต้องเลเวล 40 ก่อนนะครับข้อนี้สำคัญมากในเกมนี้นะครับและผู้เล่นในบ้านเราเนี่ยสนใจกันมากกับระบบเทรดนี้เพราะมันสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงได้นั่นเองจากที่ผมได้ศึกษามาเบื้องต้นนะครับขั้นตอนแลกเปลี่ยนจะประมาณนี้นะครับ อัตราแลกเปลี่ยนโลหะนะครับ 100K หรือว่า 100,000 เนี่ยต่อ 1 เหรียญดาโก้นะครับแล้วเราก็เอาดาโก้เนี่ยไปแลกเป็นเครดิตของเว็บ WEMIX นะครับแล้วเอา WEMIX เนี่ยไปเทรดเป็น Bitkub ประมาณนี้นะครับตอนนี้ที่ผมเช็คจาก FC นะครับก็จะอยู่ที่อัตรา 28 เหรียญถึง 32 เหรียญครับหรือประมาณราวๆ 900 ถึง 1,000 บาทนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องการเทรดนะครับตอนนี้ผมก็มีข้อมูลเพียงเท่านี้นะเพราะว่าผมต้องรอเลเวล 40 อีกด้วยนะครับส่วนข้อมูลนะครับถ้าเกิดได้มาแล้วเนี่ยผมจะมาแบ่งปันแน่นอนนะครับว่าเฮ้ยเราเทรดได้เงินจริงยังไงเนี่ยมีขั้นตอนไงครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้ดูอีกทีแล้วกันครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอเวลานะฮะเพราะยังเวล 30 อยู่เลยก็ต้องรีบเก็บเวลกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับช่องมาดามต้นกลมหรือช่อง blackcat นะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับในเกม MIR4 นะครับขอให้สนุกกับเกมแล้วก็ขอให้ทำรายได้กับเกมนี้ได้เยอะนะครับสวัสดีครับไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ จุดนี้ครับ